สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการพักคุยรายการที่พักจากการประชุมแล้วชวนสสมาพักคุยกันค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รู้จักเขามากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องยินดีต้อนรับค่ะ คุณร่มธรรมขำนุรักษ์นะคะ จังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์หรือสสหวายนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณกี้ครับสวัสดี
ค่ะ
ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้ขออนุญาตเรียกว่าสสหวายแล้วกัน
ได้เลยครับ
นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพักคุย
ครับ
ไม่มีประชุมแล้วช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
คือผมเนี่ย <laughs> มันก็พอเราเป็นสสก็ต้องลงพื้นที่ทุกวันนะครับ คือไม่มีวันหยุดเลยนะครับ แต่ว่า เพิ่งมีงานขึ้นบ้านใหม่ไปนะครับ ก็เป็นก็เป็นงานสบายๆที่บ้านนะครับ ก็ก็ถือว่าได้หยุดวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วปกติก็ก็ก็อยู่พื้นที่ตลอดลงพื้นที่ตลอดครับ คือพื้นที่ผมเนี่ยมันกว้างนะครับ ก็ห้าอำเภอ ครึ่งจังหวัดแล้วนะครับ พื้นที่ผมเนี่ย ห้าอำเภอก็เราก็ต้องลงพื้นที่เยอะหน่อยมันกว้างมันมันไกลกัน แต่ว่า ก็ก็มีความสุขครับทุกครั้งที่เรากลับไปมันก็เหมือนกับว่าเราได้ไปเจอชาวบ้าน นะครับ ก็ได้ไปรับเรื่องรับปัญหาเขานะครับ อีกสัปดาห์หนึ่งเรามา เรามาเข้าในสภาเนี่ยมันก็ได้เอาเรื่องเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในสภา ผมว่ามันเป็นการมันเป็นการ balance กันที่ดีมากนะครับ คือพอเราเหนื่อยจากสภาเนี่ยอยู่สภาเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัส มันเหนื่อยเต็มที่เรากลับพื้นที่มันก็เหมือนเราก็ได้พักผ่อนด้วย แล้วก็ได้เจอชาวบ้านด้วย แล้วก็เนี่ยกับวนอย่างเงี้ยทุกสัปดาห์เป็นอย่างนี้
เอ่อได้มีการเข้าไปดูในช่องทาง TikTok ของสสหวายด้วย
ครับ
ก็จะมีป่าเขานาเล
ใช่ครับ
อ่าตรงเนี้ยคืออะไรอะคะ
คือก็เป็นคล้ายๆสโลแกนของจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็คือ
ค่ะ
เขาป่านาเล คือเรามีทั้งเขาภูเขาเลย ด้านทิศตะวัน
อ๋อธรรมชาติ
ด้านทิศตะวัน ตกของจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นภูเขาเขาบรรทัดเนี่ยนะครับ ก็ยาวไปเลยเป็นเทือกเขานะครับ
ค่ะ
พอพอเทือกเขาริมเทือกเขาก็จะมีวิวที่สวย มีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำตกหลายๆแห่งที่ที่ที่คนนิยมไปกันนะครับ
ค่ะ
พอมา นาเขาป่านาเลนะครับ อันนี้คือคือคืออ่าคือคือคือสโลแกนนะครับ
ค่ะเขาป่านาเล อ่า
อ่าป่าก็คือพื้นที่รองลงมาป่านาก็เป็นพื้นที่ที่สวยพื้นที่ราบนะครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็ทำสวนทำไร่ทำนากันนะครับ แล้วก็ไปจนถึงทะเลสาบ เราอยู่พื้นที่ติดทะเลสาบพัทลุงทะเลสาบสงขลา
ค่ะ ทะเลสาบ
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ค่ะ
ก็ มีมีธรรมชาตินะครับมีนกน้ำนะครับมีพื้นที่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 เป็นแหล่งอาหาร
ค่ะ
ในทะเลสาบตรงนี้นะครับก็เป็นเป็นเป็นวิธีที่จะเล่าถึงระบบนิเวศของพัทลุงเขาป่านาเล
ค่ะ เขาป่านาเล
นะครับ ก็เป็นที่เที่ยวทั้งจังหวัดเลย
ค่ะ คือถ้าคนไม่เคยไปพัทลุงเลยเนี่ยค่ะสสวาย เอ่ออยากจะเชิญชวนเขาเที่ยวที่ไหนเป็นเป็นหลักที่เป็น unseen ของจังหวัดพัทลุงอะค่ะ
จริงๆก็ก็เยอะนะครับก็เยอะเนาะแต่ว่าพัทลุงเนี่ยคงขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวเชิงชุมชน นะครับก็หลายๆคนไปเนี่ยไปเที่ยวตลาดนะครับตลาดย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นจังหวัดแรกๆเลยที่ทำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีตลาดใต้โหนดตลาดสวนไผ่และตอนนี้ก็มีตลาดใต้ถุนขึ้นมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตลาดเหล่านี้เนี่ยเขาก็พยายามใช้ธีมแบบย้อนยุคเนาะใช้วัสดุธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
มีอาหารท้องถิ่นเก่าๆอาหารใต้ที่แบบหากินยากแล้วตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็มามามาทำแบบนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ได้รับความสนใจเยอะมากนะครับพี่น้องจากต่างจังหวัดนะครับหรือว่าจากต่างประเทศทางมาเลก็มาเที่ยวเยอะมาก
ค่ะ ค่ะอ๋อเดินทางมาเลย
นะครับมาเป็นทัวร์มามาศึกษาดูงานมาเที่ยวกันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับก็แล้วก็ตอนนี้ก็มี ตลาดใต้ถุนขึ้นมาอีกนะครับอยู่ริมทะเลสาบที่ปากพยูนในพื้นที่ของผมเนี่ย ก็ทำตลาดขึ้นมานะครับตลาดเชิงชุมชนแล้วก็มีอาหารทะเลสาบให้ให้เลือกเลือกทานหลายอย่างแล้วก็เราเห็นวิถีชีวิตด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็เหมือนที่ผมบอกนะครับคือคือที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยมันจะเยอะมากริมเขาก็ไปเที่ยวน้ำตกเดินป่าดูวิวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ราบก็ไปเที่ยวสวนไปเที่ยวนานะครับมีคาเฟ่มีที่พัก
ค่ะ
ที่ท่องเที่ยวชุมชนเยอะมากพอริมทะเลสาบอีกก็มีพื้นที่ที่สวยงามเยอะนะครับเช่นทะเลน้อยก็ไปดูบัวกัน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ บัวคือดอกดอก
ทะเลบัวทะเลบัวเลยทะเลบัว
อ๋อเป็นเป็นบัวดอกบัวใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็มี มีควายน้ำควายน้ำทะเลน้อยก็เป็นมรดกเกษตรโลกด้วยนะครับ ก็คือไอ้ควายน้ำเนี่ยก็คือว่าวิถีชีวิตการเลี้ยงเขาอะก็คือเหมือนเลี้ยงเปิดเลยเลี้ยงเลี้ยงเปิดแล้วพื้นที่เขาก็เป็นพื้นที่ที่ว่าอยู่ในน้ำด้วยส่วนหนึ่งอยู่บนบกเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเขาก็ปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
ควายน้ำเหล่านี้เนี่ยเขาก็ปรับตัวก็คือเขาต้องดำน้ำลงไปในช่วงที่น้ำหลากนะครับดำน้ำลงไปกินหญ้าข้างล่าง
อ๋อ
ทีนี้ทำให้เขาเนี่ยก็ปรับคล้ายๆว่าวิถีชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในน้ำเยอะดำน้ำลงไปกินได้นานแล้วก็เป็นมรดกเกษตรโลกแห่งแรก ของของไทยเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ทะเลสาบของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างใหญ่ นะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์มีของกินหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือกุ้งก้ามกราม
กลางกลาง
กุ้งก้ามกรามสามน้ำ นะครับอันนี้ก็อยากประชาสัมพันธ์เลยเนี่ยคนรู้จักคนยังรู้จักน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าอร่อยอร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย
เป็นยังไงคะ ค่ะ อ๋อหวานเหรอคะเป็น
นะครับ คือมัน
ลักษณะเฉพาะของเขา
คือ คือเนื่องจากในทะเลสาบของเราเนี่ยมันเป็นทะเลสาบสามน้ำ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มที่มาจากทะเลด้วยไหลเข้ามาในทะเลสาบเนี้ย นะครับเป็นทะเลสาบแบบลากูนซึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากเนาะทำให้กุ้งหรือว่าสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยเขาต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาทีนี้เนี่ยกุ้งมันจะมีความแน่น
ค่ะ ค่ะ
แน่นเนื้อแน่นมากนะครับโหอร่อยมากๆเลยอยากให้ไปอยากให้ไปลองมากๆเลย
หิวหิว ฟังแล้วหิวค่ะซึ่งพอพอพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยในเรื่องของธรรมชาติเนาะพวกทะเลพวกภูเขาเนี่ยจะเป็นหลักแล้วก็มีร่มธรรมพาเยือนอันนี้เหมือนจะเป็นพวกรีวิวร้านกาแฟหรือว่าพวกร้านศิลปะคาเฟ่อะไรอย่างนี้ไหมคะส่วนใหญ่ที่สสวายไป
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคือก็ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้คือเราก็พยายามผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวชุมชน
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเยอะมากตอนนี้ในพัทลุง นะครับมีหลากหลายแห่งมีโฮมสเตย์มีการทำเวิร์กช็อปในพื้นที่ริมธรรมชาติอย่างเงี้ยครับผมยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เอ่อร้านหนึ่งชื่อชื่อสุขสกาวนะครับก็ก็อยู่ริมลำธารเลยนะครับแล้วก็เขาจะทำคือการระบายระบายสีจากหินเลย เขาก็ให้คนที่ไปเนี่ยไปเก็บหินมาเลย
อืมเป็นงานแฮนด์เมด
อ่าหินหินหินสีเนี่ยครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็มาตำตำทำสีแล้วก็วาดภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวาดลงในหินอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
มันเป็น อ่าอ่าคือคือเอาหินมาตำปุ๊บแล้วก็วาดในกระดาษแต่ว่าหินหินหินแต่ละอันเนี่ยมันจะมีสีของมัน
ทำ อ๋อคือเอาสีจากหินมามาใช้แทนสีจากเคมีหรือสีจากสารคือเป็นสีจากธรรมชาติ
ครับ อ่า ใช่ครับ สีจากธรรมชาติเลย
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือคือเอามาดัดแปลงให้เป็นแบบว่าทำเป็นศิลปะเป็นงานเวิร์กช็อป
นะ
handmade ไป
ใช่ครับแล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยครับเชิงเชิงธรรมชาติเชิงชุมชนอีกเยอะมากนะครับเช่นการทำผ้า
ค่ะ
eco print จากใบไม้นะครับมีทำพิซซ่า homemade อะไรเงี้ยครับคือเป็นผมว่าผมว่าเรามาถูกทางแล้วที่ที่พัทลุงเป็นแบบเนี้ยนะครับคือตอนนี้ก็ได้รับความสนใจเยอะมากจากพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้ๆอย่างจังหวัดสงขลาจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่น้องจากมาเลก็มาเที่ยวเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกพัทลุงเป็นทางผ่าน นะครับเป็นจังหวัดทางผ่านแต่ตอนนี้เราก็ผลักดันให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองนะครับเราอยู่ เราเราใช้โอกาสจากที่เขาบอกว่าเป็นทางผ่านเนี่ยกลายเป็นเราเป็นศูนย์กลางของเมืองใหญ่ๆได้ นะครับก็ก็มาถูกทางแล้วครับคือผมคิดว่าคนพัทลุงเนี่ยต้องการอย่างนี้แหละครับท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงชุมชน นะครับแล้วก็อากาศดีธรรมชาติดีแบบเนี้ยครับคนก็เลยอยากมาแล้วก็หันกลับมาชอบแบบนี้เยอะครับ
ค่ะ จริงๆเนี่ยเขาก็บอกกันว่าพัทลุงตอนแรกถ้าคนไม่รู้จักอะค่ะสสไหวก็คือจะเป็นเมืองเล็กเป็นจังหวัดเล็กเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าน่าท่องเที่ยวบ้างอะนะคะแล้วก็รวมไปถึงอาหารการกินแน่นอนว่ามันจะต้องมีอาหารที่เป็นไฮไลท์แล้วก็อาหารเด็ดประจำจังหวัด
ใช่ ครับ ครับ
อ่ามีอะไรแนะนำคะ
หลายอย่างเลยนี่ผม
ต้องโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอคะ
ผมนี่ตั้งแต่เป็นสสมา
<laughs> เพราะว่าเลือกไม่ถูก
น้ำหนักขึ้นมาสิบกิโลแล้วเพราะว่าเราก็ไปตะเวนชิมด้วยเนาะช่วยประชาสัมพันธ์
อ๋อ ค่ะ รีวิวด้วย
ช่วยช่วยประชาสัมพันธ์เลยเอาเริ่มจากของอาหารหลักก่อนแล้วกันนะครับก็คนใต้เนี่ยเขากินกินแกงกันเยอะเนาะ
ค่ะ
กินอาหารเผ็ดๆกันเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็แกงส้มก็หลากหลายอ่าโอเคเอาเริ่มจากแกงส้มก่อน นะครับแล้วก็ แล้วก็พี่น้องมุสลิมก็เยอะนะครับที่ที่จังหวัดพัทลุงในพื้นที่ของผมเนี่ย แกงแพะ แกงวัว นะครับอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเป็นเมนูที่
หมายถึงเหมือนอาหารป่าไหมคะ
เอ่อก็ไม่ใช่อาหารป่าหรอกครับก็เป็นเครื่องแกงอย่างเงี้ยครับเครื่องแกงคล้ายๆเครื่องแกงแขกเครื่องแกงมุสลิม
อ๋อเป็นเครื่องแกง
นะครับแล้วก็เป็นอาหารเหล่านี้แล้วก็พี่น้องกินแกงควายก็มีนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าควายน้ำเนี่ยอ่าก็มี
เขาเอามาทำแกงเหรอหรือว่าไง
อ่ามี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 
โอเคเข้าใจถูกใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือควายน้ำที่เราคุยกันเอามาทำเป็นเครื่องแกง
อ่า ครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ก็อ่าแล้วก็อาหารทะเลทะเลสาบของเราก็ก็ก็เป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนที่ผมบอกมีกุ้ง มีปลาหัวโบ้งนะครับ
ค่ะ
มีกุ้งหัวมันคือมีมีหลายอย่างที่เป็นอาหารทะเลสาบ นะครับคือมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่อาหารทะเลซะทีเดียวเป็นทะเลสาบก็คือที่เขาอยู่ในกึ่งน้ำจืดได้น้ำกร่อยได้น้ำเค็มได้อ่าแล้วแต่ช่วงก็จะมีหลากหลายหน่อยก็เป็นแกงมีอะไรหลายอย่าง
ค่ะ อ่ามันหลากหลาย
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของหวานเนี่ยก็มีขึ้นชื่อหลายอย่างนะครับช่วงหนึ่งก็ สาคูต้น สาตูสาคูต้นพัทลุง
สาคูต้นคือยังไงคะ
เราเคยกินสาคูใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่สาคูปัจจุบันเนี่ยมันทำมาจากมัน มาจากมันแต่ว่าสาคูจริงๆแล้วเนี่ยมันคือต้นสาคูเลย
อ๋อต้นสาคูสาคูต้นอ๋อโอเค
นะครับมันคือต้นสา อ่า อ่าสาคูต้นพัทลุงก็เป็นที่ขึ้นชื่ออยู่ช่วงนี้อยากให้อยากให้ทุกท่านเข้าไปเข้าไปลองดูนะครับ ก็จะเป็นต้นเนี่ยแหละครับเป็นต้นแล้วก็กรรมวิธีการทำก็ ยากนิดนึงแต่ว่าอร่อยกว่าสาคูที่ที่ที่เรากินกันทุกวันนี้เยอะมากๆนะครับสาคูต้นพัทลุงอันนี้ก็ต้องต้องโปรโมทณที่นี้เลยด้วย นะครับ
ซึ่งพอพูดถึงแบบเกี่ยวกับภาคใต้กี้ก็จะรู้จักอย่างเดียวคือแกงไตปลาเพราะเขา
อ๋อแกงไตปลาแกงน้ำเคย
ใช่
นะครับ
แต่แกงไตปลานี่เป็นเหมือนแบบ signature ที่เราเราทราบกันเลยว่าต้องกินกับขนมจีนที่เคยทานกับขนมจีนเป็นเมนูเดียวเลยนะคะที่เป็นของภาคใต้ที่กี้ได้เคยลอง
ครับ ใช่ใช่แกงไตปลา
แต่ว่าเครื่องแกงเขาเนี่ยค่อนข้างร้อนแรง
ครับครับ
ใช่แล้วก็แล้วก็เผ็ดนิดนึงแต่ส่วนใหญ่อาหารทางภาคนี้จะจะเผ็ดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเผ็ดแบบเผ็ดแกงเนาะเผ็ดแบบผมว่าเผ็ดแบบครบเครื่องมากกว่าทั้งมันหวานเค็ม
ค่ะ
อ่าก็ครบเครื่องอยู่ในแกงจะกินแกงเยอะครับแกงส้มนี่กินได้ทุกวันเลย
ค่ะ อ่าแกงส้มใต้
นะครับอ่าแกงส้มพอวันนี้ใส่ปลาบ้างวันนี้ใส่บางบางอันนี้ผมก็อิสลามนะครับแต่ว่าใส่หมูก็มีใส่แกงส้มเนื้อย่างก็มีแกงส้มเนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบมีกุ้งด้วย
ค่ะ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ปลาอย่างเดียว
อ่าที่นี่เขาก็เรียกแกงเหลืองใช่ไหมที่นู่นก็เป็นเป็นแกงส้มไปแกงส้มนี่เป็นเป็น basic เลยทุกบ้านต้องมีทุกบ้านต้องกินกินได้ทุกวัน
รู้สึกชำนาญมาก
นะครับ
พอคุยเรื่องอาหารแล้วรู้สึกชำนาญมากค่ะ
โอ้รู้สึกชำนาญมากใช่ครับใช่ครับ
โดยปกติแล้วขอสอบถามนิดนึงมีพี่น้องอะไรยังไงกี่คนเป็นลูกคนเดียวหรือว่ามีน้องมีพี่ชายอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เออผมมีพี่น้องสามคนครับผมเป็นคนกลาง
โอ้ค่ะ
นะครับมีพี่ชายพี่ชายก็ชอบทำธุรกิจนะครับทำโรงน้ำแข็งแล้วก็ทำอ่าสนามอ่าชนชนชนโคนะครับหรือที่เรียกว่าวัวชนเนี่ยครับ
คนกลาง วัว อ๋อค่ะ
มาลัยวัวชนพัทลุงนะครับก็ คือจริงๆก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์บ้านเราเหมือนกันนะครับอ่าสนามเขาก็ทำสนามชนโคในในในจังหวัดนะครับแล้วก็มีน้องชายเป็นเป็นอ่าตัวเล็กอยู่ตอนนี้ยังเรียนอยู่ชั้นชั้นประถมอยู่เลย
ค่ะค่ะ
นะครับก็ก็มีพี่น้องสามคน นะครับเติบโตมาอยู่ในจังหวัดพัทลุงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มาอ่า บ้านของผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอกงหรา นะครับซึ่งอยู่ติดกับ
ค่ะ
ริมเทือกเขาบรรทัด
ค่ะ
วิถีชีวิตก็ เล่นอยู่ตามเนี่ยครับตามน้ำตกตามอ่า
อ่าอยู่กับธรรมชาติจะเป็นหลัก
อ่าอยู่กับคลองนะครับซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราที่เราเติบโตมาแบบนั้นนะครับ เราได้เห็นว่ารากฐานจริงๆของพัทลุงมายังไงเมื่อกี้เหมือนเหมือนที่พี่กี้บอกไงว่า
ค่ะ
พัทลุงก็คือเขา ป่านาเลใช่ไหมครับนี่คือการเรียงระบบนิเวศ
เขาป่านาเล อ๋อ
น้ำทุกอย่างไหลจากภูเขา ลงมาในพื้นที่ป่าในพื้นที่สวนนาแล้วก็ไปลงทะเลสาบ
ค่ะ
เนี่ยครับคือวิถีชีวิตของพัทลุงที่
ค่ะ
ที่สะท้อนทุกอย่างเลยในแต่ละปีก็จะเป็นอย่างนี้ครับพอช่วงน้ำแล้งก็เป็นอย่างนี้น้ำท่วมก็ก็ต้องก็ต้องไหลมาอย่างนี้วิถีชีวิตมันจะไหลตามกันมาซึ่งผมอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
พื้นที่บริเวณเขาบรรทัดเราก็เห็นตั้งแต่ต้นน้ำมานะครับอ่าก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราได้ซึมซับแล้วก็อยู่แบบนี้มาตั้งแต่เด็กครับ
พอซึมซับเรื่องราวของธรรมชาติแล้วเพราะว่าเกิดและเติบโตกับธรรมชาติ
ครับ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่คงจะต้องซึมซับเหมือนกันก็คือเกิดและเติบโตในครอบครัวทางการเมือง
ครับ
อ่าขอพูดถึงคุณพ่อนิดนึงค่ะที่มาอยู่วงการนี้เนี่ยเพราะว่ามีแรงบันดาลใจเป็นคุณพ่อหรือเปล่าคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์อะค่ะ
ได้ครับ ก็ส่วนสำคัญเลยครับคือผมคิดว่า
ค่ะ
เนี่ยครับท่านก็เป็นถ้าถ้าถามว่าใครเป็นแบบอย่างในชีวิตใครเป็น role model ผมก็นึกออกแค่คุณพ่อ เติบโตมาผมก็ตั้งแต่จำความได้คุณพ่อก็เป็นนักการเมืองแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราเนี่ยมาจากครอบครัวคุณพ่อเนี่ยมาจากครอบครัวที่ยากลำบาก
ค่ะ
นะครับ แต่เขาเป็นคนขยัน นะครับเป็นคนขยันแล้วก็พยายามผลักดันตัวเองมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับมาจากครอบครัวที่ลำบากนะครับอยู่ในพื้นที่ที่นอกเมืองมากๆเป็นชนบทมากๆมีครอบครัว
คนชนบทค่ะ
พี่น้องแปดคน
โอ
นะครับแล้วก็คุณปู่คุณย่าเนี่ยก็ทำสวนทำนาขายของเพื่อส่งลูกเรียนอย่างนั้นเลยครับมีความความยากลำบาก
้ ครอบครัวใหญ่ ค่ะ
แล้วก็แต่เขาเนี่ยเป็นคนตั้งใจเรียนนะครับเป็นคนขยันผลักดันตัวเองมานะครับไปเรียนโรงเรียนป่าไม้ แล้วก็เข้าสู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับเป็นหัวหน้าอุทยานหลายแห่ง นะครับแต่ว่าความฝันแกเนี่ยคือการเป็นนักการเมืองมาโดยตลอด
เป็นอันดับอันดับแรก
อันดับต้นตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
นะครับก็ลงการเมือง ผมเกิดมาก็ก็รู้ว่าท่านเป็นสสแล้วนะครับ ก็ก็เข้าสู่การเมืองแล้วก็ พาตัวเองมาจนได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในสมัยปีหกสองที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลานั้นท่านก็ พอใจกับชีวิตท่านแล้วนะครับก็ตัดสินใจเกษียณเกษียณงานแล้วก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้จะให้ผมมาลงสสนะครับเขาเข้าใจว่างานนี้มันลำบากงานนี้มันเหนื่อยมันมันเป็นเส้นทางที่
กลัวเราไม่ถนัดหรือเปล่า
คือเขารู้ว่าผมมีความสามารถแต่เขาเขา
ค่ะ
เขาเขาไม่อยากให้ผมเหนื่อยอันนี้เรื่องของเรื่องหนึ่งเรื่องสองคือ
ค่ะ
คุณพ่อเชื่อในวิถีประชาธิปไตย นะครับคือแกก็ไม่ได้ยึดติดว่าจำเป็นต้องเป็นคนตระกูลเรานามสกุลเราที่ ที่ที่ที่จะต้องเป็นการเมืองต่อไปเขาไม่เชื่อในเรื่องบ้านใหญ่นะครับคุณพ่อคุณพ่อเขาเขาไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้น
ค่ะ
นะครับเขาก็ พอเมื่อคุณพ่อเกษียณเนี่ยตัดสินใจไม่ลงแล้วเนี่ยเปิดโอกาสให้พรรค ได้หาคนมาลงเลยนะครับไม่เขาบอกว่าไม่ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องอยู่ในการเมืองอีกแล้วอยู่เบื้องหลังที่จะช่วยพรรคแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เปิดทางพรรคก็เปิดให้ให้ ให้ให้ให้คนอื่นมาสมัครลงได้อย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็ ทางพรรคก็ มาตัดสินใจทาบทามผมนะครับก็คือท่านท่านหัวหน้าพรรคปัจจุบันแล้วก็ท่านเลขาปัจจุบันเนี่ยก็
ค่ะ
มามาทาบทามผม ผมก็บอกว่าถ้ามีโอกาสผมก็เชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้
ค่ะ
นะครับก็ ก็ก็ลงสมัครเป็นผู้ผู้ผู้สมัครใน การเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยครับก็คือเป็นเป็นเรื่องราวที่ผมชื่นชมคุณพ่อนะครับเมื่อเมื่อพูดถึงคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนขยัน
ค่ะ
นะครับมาจากครอบครัวที่ไม่มีความพร้อม นะครับแล้วก็พยายามผลักดันตัวเองมาแล้วผมซึมซับเขาในเรื่องในเรื่องการเมืองหลายเรื่องในพื้นที่แกก็ทำสุดแกก็ทำเต็มที่
ค่ะ
นะครับสโลแกนแกเนี่ย ใกล้ชิดในพื้นที่สมศักดิ์ศรีในสภาคือเป็นเรื่องที่จริงเลยครับคือในพื้นที่เนี่ยถ้าไปเนี่ย ทุกคนจะรู้จักนฤทธิ์หมดเลยนฤทธิ์มาทุกงานนฤทธิ์มาทุกงาน
ต้องมีนาริตใช่ไหมคะ
นะครับ คนเรียกเรียกท่านว่าสสงานศพ เป็นคำคล้ายๆเป็นคำดูถูกอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่า ผมพอมาเป็นสสผมเข้าใจว่าทำไมเราต้องเป็นสสงานศพไปงานบวชงานแต่งต่างๆพอเราไปปุ๊บเนี่ย เราได้ชาวบ้านก็ได้บอกปัญหาเราเนาะเหมือนที่ผมบอกตอนเริ่มตอนเริ่มต้นรายการเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ มันก็มีงานทุกพื้นที่ใช่ไหมครับพอเราไปปุ๊บนี่ชาวบ้านฝากเรื่องถนนและเรื่องที่ดินทำกินเรื่องไฟฟ้าไฟส่องสว่าง เราก็เอามาพูดในสภา นะครับเนี่ยตัวนี้ผมผมอยากหารือทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านฝากปัญหามาเยอะ
มีเรื่องราวเยอะเนาะที่เราอยาก
เราก็ list ไว้เนี่ยครับคือการเป็นสสงานศพเนี่ยครับเรื่องที่สำคัญเนี่ยอยากสื่อสารไปถึงทุกคนด้วยนะครับคือการที่เขาไปงานเนี่ยไปงานเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่มีอะไรทำแล้วอะไรเงี้ยคือเขาตั้งใจไปเพื่อไปพบพี่น้องประชาชนเพื่อเอาปัญหามาชาวบ้านก็รู้สึกใกล้ชิดกับเราเขาก็กล้าพูดปัญหากับเราอันนั้นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดการในการเป็นสสสำหรับผมก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องให้เขากล้าบอกปัญหากับเรานะครับกล้ากล้าแนะนำเรา
ค่ะ
กล้าบอกว่าอันนี้ไม่ควรทำอันนี้ควรทำอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากคุณพ่อเพราะฉะนั้นผมจะไม่ ไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ย เอ่อ คือจะไม่ไม่ปล่อยให้ตัวเองมีเวลาว่างก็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 พูดไม่ถูกแต่ว่าโอเคแหละวันที่เราอยู่พื้นที่เราก็ต้องอยู่พื้นที่ให้มากที่สุด มาสภาเราก็ต้องเต็มที่ในทุกบทบาทที่ที่ประชาชนให้โอกาสเรามา นี่ก็คุณพ่อคุณพ่อทำไว้
ทำ ค่ะ
แล้วผมก็ต้องพยายามเรียนรู้จากแกนะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ทำในทุกหน้าที่อย่างนี้ดีกว่าทำในทุกหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ไหนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะกี้มีทั้งหมดสี่ซองคำถามของรายการพักคุยของเรา
ครับ
ในนี้นะคะจะมีคำถามที่สุ่มขึ้นมาค่ะสสหวายว่าสสหวายจะได้คำถามอะไรเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักสสหวายมากยิ่งขึ้น
โอ้ ครับ
จิบกาแฟลดความตื่นเต้นในการจับฉลากของเราก่อนนะคะ
โอเค
อ่ะ จะจับ เองหรือว่าจะเลือกเป็นหมายเลขหนึ่งสองสามสี่
เลขสามหนึ่งครับชอบเลขสาม
สามจากทางไหนดีนะ
อ่านั้นได้เลย
สรุปแล้วได้ไอดอลในดวงใจเล่าเรื่องคุณพ่ออีกรอบ <laughs> อ่าเดี๋ยวกี้เปิดดูก่อนนะคะ
<laughs>
เฮ้ย
จริงเหรอ
กี้ว่าป่ากี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ไอดอลในดวงใจ
ไอดอลในดวงใจ
สรุปกลายเป็นรายการพูดถึงคุณพ่อเลย
ฮะ ถึงคุณพ่อ
<laughs> ครับ
ฝากฝากถึงคุณพ่อซะส่วนใหญ่มีไอดอลคนอื่นอีกไหมคะที่นอกเหนือจากคุณพ่อที่แบบว่าอยู่ใน ในความทรงจำเราในวัยเด็กเลยที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะมีวันนี้เป็นแบบนี้หรือว่าถ้าไม่ได้มาเป็นนักการเมืองเนี่ยมีไอดอลคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เป็นคุณพ่อแหละครับคือผมเนี่ยต้องบอกว่า
อ่าคุณพ่ออยู่ดีเนาะ
เราก็ เอ่อยังไงเดียผมเนี่ยเป็นคนที่พอเราเติบโตมาในครอบครัวการเมืองอะครับ
ค่ะ
ผมว่าผมเชื่อว่าลูกนักการเมืองเป็นหลายคนจะเป็นเหมือนผมก็คือ เราไม่อยากเข้ามาอยู่ตรงนี้คือ เราเห็นการเมืองมาเยอะเราก็กลายเป็นบางทีไม่ไม่ชอบการเมืองไปด้วยอะไรเงี้ยคือเรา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 รู้เข้าใจว่าการเมืองมันเหนื่อย
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็แต่ว่าผมซึมซับท่านหลายเรื่องนะครับท่าน อย่างอย่างที่บอกคือท่านมาสายป่าไม้มาสาย ด้านสิ่งแวดล้อมด้วยผมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็
ค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นสสเนี่ยครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็เป็นครูอาสามาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เรียนเลยแต่ว่าแต่ว่าก็เข้าไปเอ่อตอนจบมาเนี่ยก็เข้าไปอยู่มูลนิธิด้วยมูลนิธิ
อ๋อเป็นครัว ค่ะ
Teach for Thailand ซึ่งทำเรื่องการศึกษาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ควบคู่ไปนั้นก็ทำประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับผมทำสตาร์ทอัพตัวเองเรื่องชื่อว่า Environment นะครับเป็นสตาร์ทอัพที่ ทำเรื่องของ การการให้ข้อมูลข่าวสารเรื่องสิ่งแวดล้อมการเป็น consulting ของบริษัทในในในการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ่อก็ก็ซึมซับมาจากท่านอีกนะครับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่ผมทำก่อนหน้านี้แล้วเราก็พอใจมีความสุขกับสิ่งที่เราทำตรงนั้น นะครับแต่บังเอิญมันมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เราก็ก็เลยได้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 ทำการเมืองเนี่ยครับก็ ผมนึกถึงคนอื่นไม่ออกจริงนะครับจริงๆคนมีหลายท่านที่ที่ที่เป็นแบบอย่างในชีวิตในในด้านการเมืองแต่ละแต่ละด้านไปแต่คุณพ่อเนี่ยคงจะเป็น
<laughs>
แบบอย่างในทุกๆด้านด้วย อ่าท่านก็ หลายๆคนไม่ไม่ไม่เคยเห็นแต่ท่านก็แบ่งเวลาของท่านในด้านครอบครัวก็ดี นะครับในในทุกด้านอย่างอย่างลงตัวเลย
ค่ะ
นะครับ
เป็นที่สุดในดวงใจเนาะจริงๆในทุกด้านเลยที่มีคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ
<laughs> ครับ
ในการในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวของสสวายเอง
ใช่
รวมไปถึงการทำงานการลงพื้นที่ต่างๆเท่าที่ยี่สัมผัสมาจากสสวายนะคะคุณผู้ชมก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจแล้วก็มี
ครับ ครับ
มีไฟอ่ะมีไฟจากจากต้นแบบที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะก่อนจะจบรายการไปอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ครับ เอ่อสิ่งที่อยากจะฝากเหรอ ก็ท่านในฐานะที่ที่เป็นสสแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คือ ก็อยากฝากว่า หน้าที่ของสสเราเนี่ย คือโอเคแหละผู้แทนนะชาวบ้านเรียกผู้แทน
ค่ะ
เราต้องทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับ เอ่อก็อยากจะฝากว่า มีอะไรเนี่ยคือคือระบบระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นระบบที่ที่ดีที่สุดแล้ว นะครับมีอะไรก็อยากให้ฝากสสของของแต่ละท่านเนาะในในในพื้นที่ของท่านนะครับเพื่อที่เขาจะได้ มาผลักดันในสภาตรงนี้นะครับเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาให้ทุกท่านในทุกๆเรื่องนะครับเอ่อแล้วก็ เอ่อแล้วก็ ผมคิดว่าสสเนี่ยการทำหน้าที่เป็นสสเนี่ย ก็ต้องดูแลพื้นที่พื้นที่เยอะนะครับก็แล้วก็หลายๆเรื่องด้วยอยากให้ใจเย็นกับเขาด้วยนะบางทีนะครับพยายามพยายามใจเย็นกับเขาด้วยเหมือนผมเนี่ยพื้นที่ห้าอำเภอนะครับ
ค่ะ
เอ่อยี่สิบสามตำบลเป็นหลายๆร้อยหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับคือพื้นที่มันกว้างนะครับครึ่งจังหวัดแล้วของผม นะครับแล้วก็พยายามทำเต็มที่ให้ให้มากที่สุดนะครับแต่ว่า ในช่วงเวลาที่หนึ่งปีกว่าๆเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ได้เต็มที่ที่สุดคนหนึ่งในสภานะครับแต่ว่าโอเคแหละมันยังมีเวลาอีกนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดในในเวลาที่เหลืออีก สองสาม ปีที่จะถึงตรงนี้นะครับจะพยายามเอาปัญหาแล้วก็ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่เนี่ยเข้ามาในในสภาให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากสิ่งที่อยากจะฝากอีกก็คือว่าสสเนี่ยเขาไม่รู้ทุกเรื่องหรอกครับสสเขาอาจจะรู้บางเรื่องเก่งเป็นบางเรื่องนะครับอยากให้
ค่ะ
พูดคุยกับเขาเยอะๆสื่อสารไปถึงเขาเยอะๆนะครับเราเราหน้าที่ของเราเนี่ยมันจะต้อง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 รับเรื่อง รับปัญหาจากทุกคนอยู่แล้วนะครับอยากอยากให้แนะนำให้ได้มากที่สุดเหมือนผมเองเนี่ยเราชอบที่จะ อยากให้ชาวบ้านติชมอยากให้ชาวบ้านแนะนำเราอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ผมผมให้ความสำคัญตรงนี้อย่าไปกลัวสสนะครับอย่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเขาเป็นคน วิเศษอะไรคนดุอะไร
คนดุคนดุด้วยบางคนไม่กล้าเข้าหาค่ะ
ครับอย่าอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับคิดคิดสำคัญก็คือคิดว่า คุณเลือกเขาให้เป็นตัวแทนคนหนึ่งของคุณเท่านั้นเอง เราก็เป็นตัวแทนของเขาคนหนึ่งก็พยายามที่จะต้องเนี่ยครับฝากไปถึงเพื่อนสสด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับว่า เราก็เป็นแค่ตัวแทนของเขาแหละครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้อง ทำเหมือนเราเป็นผู้แทนของเขาจริงๆอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่อยากจะฝากครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวพัทลุง
ครับ
ไหนๆก็มีโอกาสได้นั่งกับคนใต้แล้วอยากจะให้เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวจังหวัดพัทลุงเป็นภาษาถิ่น
ครับ
ของสสวายหน่อยอยากอยากจะฟังแบบว่ากับแบบสดๆเลยเพราะว่าเปิดใน
โอ
TikTok แล้วเอ๊ะยังยังยังไม่โอเคค่ะอยากจะฟังตรงนี้เลยเชิญค่ะทางไหนดีคะ
<laughs> หันไปทางไหนดี ทางนี้โอเค
ทางนี้อ่าโอเคเชิญค่ะ
กับกาฝากพี่น้อง ทุกคนนะครับคนไทยทุกคน อ่าคนใต้นะครับมาเที่ยวพัทลุง พัทลุงเนี้ยก็ คำขวัญนะครับเมืองนางโนรา
ค่ะ
เมืองนางโนราก็เป็นอ่า
เอาเมืองหนังโนรา
เป็นอ่าเป็นมรดกโลกไปแล้วมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองนางโนราอูนาอูนาข้าวอูนาข้าวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีนาข้าวเยอะแล้วก็ข้าวที่ขึ้นชื่อคือข้าวสังหยด
ค่ะ
อ่าพร้าวน้ำตก นะครับมีน้ำตกเยอะเลยนะครับน้ำตกไพรวันน้ำตกมโนรานะครับมีหลายๆที่น้ำตกทั่วจังหวัดเลย เมืองหนังโนราอูนาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำนะครับแหล่งนกน้ำเรามีแหล่งนกน้ำที่ทะเลน้อยนะครับแล้วก็พื้นที่ริมทะเลสาบแต่ละปีจะมีนกอพยพมาเยอะมากนะครับ เมืองหนังโนราอูนาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเรามีทะเลสาบสงขลาทะเลสาบพัทลุงเป็นทะเลสาบแบบลากูนที่เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ที่มีสามน้ำนะครับก็คือมีน้ำจืดไหลมาจากบนบกนะครับมีน้ำกร่อยแล้วก็มีน้ำทะเลก็มาจากอ่าวไทยนะครับทำให้เราเป็น ทะเลสาบที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เขาเอ่ออูนาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงามเขาอกทะลุเรามีเขาอกทะลุเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย มีเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังอยู่ จุดหนึ่งนะครับก็คือเซเว่นนะครับมันจะมีเซเว่นใช่ไหมครับแล้วก็ข้างหลังเซเว่นเนี่ยจะเป็นวิวเขาอกทะลุ
ค่ะ
นะครับคือมันเป็นแลนด์มาร์คที่คล้ายๆที่ญี่ปุ่นที่มี รู้สึกจะเป็นลอสันนะครับลอสันแล้วก็มีฟูจิอยู่ด้านหลัง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดพัทลุงก็มี เรียกว่าอกทะลุซังนะครับก็จะไปถ่ายรูปกับตรงนี้ก็เชิญเชิญไปไปถ่ายรูปนะครับเป็นแลนด์มาร์คน้ำพุร้อนเรามีน้ำพุร้อนอยู่ในพื้นที่ของเขาชัยสนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าและนี่ก็เป็น
ก็ก็อยากจะไปเชิญชวน
เรื่องราวเนาะที่เรานำมาพูดคุยกันนะคะ
ครับ ครับ
มีการพูดเองล่ามเองแปลเองด้วยนะคะทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs>
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณร่มธรรม ขำนุรักษ์นะคะ จังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์หรือสสหวาย ใครไม่ทำร่มธรรมที่มาร่วมพูดคุยกับรายการพักคุยในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้รายการพักคุยหมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้คุกกี้พัชราวลัยและสสหวายต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ